ณรงค์พล Motor ดัดโช้คแผงคอ ซ่อมมอไซค์จังหวัดชลบุรีสวัสดีครับ ช่างเรียนไม่จบประสบการณ์น้อยเป็นคนทำนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดู การดัดโช้คแผงคอสองตัวครับ อันนี้เป็น Wave ร้อยไฟคู่นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็น Yamaha Nouvo sx นะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอน แล้วก็วิธีการทำกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มดัดตัวยามาฮ่า Nouvo sx ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาตัว Wave ร้อยไฟคู่ลงมาก่อนครับ ตัว Nouvo sx เนี่ยเขาถอดแกนโช้คออกมาแล้วนะครับ น่าจะ น่าจะบิดเยอะครับตอนถอด ล้อออกน่าจะเอาล้อออกไม่ได้ เขาก็เลย ถอดแกนโช้คออกเดี๋ยวผมปรับตั้งระยะใหม่ครับ ปรับตั้งระยะใหม่แล้วเดี๋ยว เรามาดูวิธีการดัดกันนะครับ เริ่มต้นด้วยการดัดหยาบครับ ดัดให้ดูไม่รู้ด้วยสายตาว่ามันคดไปทางไหนครับ วัดแนวแกนโช้คแผงคอครับ อันนี้เป็นดัดหยาบนะครับ ขั้นตอนแรกเลยเราดัดหยาบก่อน ดัดให้ดูไม่รู้ด้วยสายตาก่อนว่ามันไปทางไหน ตอนนี้มันยังดูรู้อยู่ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมา เช็คกันดูสิ ว่าที่เราดัดเมื่อกี้เนี้ย มันอะไรมันได้บ้างอะไรไม่ได้บ้าง เราจะต้องไปทางไหนกันต่อ เรารู้แล้ว แกนโช้คมันหุบมากไป เดี๋ยวเรามาจับทางหน่อยครับ แนวแกนโช้คแผงคอ ระนาบฉากของโช้คฉากของแผงคอครับสี่อย่างที่เราจะดัดกัน แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากของโช้คอันนี้ดัดฉากของโช้คอยู่นะครับ ฉากของแผงคอไว้รายการสุดท้าย ฉากของแผงคอ พอทำเสร็จก็ส่งงานได้เลย เราก็ดัดไปครับวัดไปเช็คไปครับ ค่อยๆไล่เก็บ รายละเอียดไปครับ เช็คให้หมดเลยครับว่าตรงไหนเป็นไงบ้าง มันซ้ายหรือมันขวามันล่างหรือมันบนก็ค่อยๆไล่เช็คครับ เดี๋ยวเรามาค่อยๆไล่เก็บไว้นะครับ แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากของโช้คฉากของแผงคอนะครับสี่รายการ ตรงนี้ฉากของโช้คยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวไล่เก็บฉากโช้คแป๊บ บางทีบางทีเราดัดได้แล้วมันก็กลับคืนค่าได้นะครับ เราถึงต้องรีเช็คครั้งสุดท้ายและท้ายสุด ดัดแล้ววัดครับวัดแล้วดัด ฉากของโช้คฉากของแผงคอยังไม่ได้ครับฉากของโช้ค ยังหุบเข้ามากเลย แนวแกนโช้คแผงคอระนาบ เราดัดตอนดัดหยาบนะครับ แนวแกนโช้คแผงคอระนาบแล้วก็ฉากของโช้คครับ เนี่ยครับไล่ไปครับค่อยๆไล่ไปครับ เหลือเหลือฉากของแผงคออีกตัวหนึ่ง แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากของโช้คได้แล้วนะครับอันนี้ เดี๋ยวลอง recheck ดูครับอีกหนึ่งรอบครับ เช็คฉากของแผงคอด้วยครับอ้าวฉากของแผงคอไม่ได้ดัดครับได้เลยครับอันนี้ ก็โอเคครับเรียบร้อยไปหนึ่งตัวครับสำหรับ Nouvo sx นะครับเดี๋ยวเราไป ดัดตัว Wave ร้อยกันต่อเลยครับ เร่งเขาก่อนครับ ขั้นตอนแรกครับขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมครับ ดัดยาวครับ ก็ลองเช็คดูครับ แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากของโช้คฉากของแผงคอเหมือนเดิมครับ มันใกล้เคียงแล้วครับไม่ต้องดัดยาวเลยตัวเนี้ยเช็คดูก่อน อะไรมันไปทางไหน เราจะได้รู้ว่าเราจะไปทางไหนต่อ ฉากยังไม่ได้ครับเดี๋ยวฉากโช้คยังไม่ได้ แนวแกนโช้คแผงคอนะครับใกล้เคียงแล้ว เดี๋ยวค่อยมาไล่เก็บทีหลังครับนิดนึง ฉากโช้คก่อน บางทีเห็นนิดเดียวก็ดัดใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาเช็คกันดูครับ ที่ดัดไปเป็นไงบ้าง ฉากได้ไหม ฉากของโช้คได้ไหมฉากของแผงคอได้ไหม ฉากของแผงคอก็เอียงครับ แล้วก็โช้คก็ ถางมากเกินไปเดี๋ยวเรามาดัด ฉากของแผงคอก่อนครับแล้วดัด หุบเข้าของโช้คเลยครับ ดัดสองอย่างนะครับเนี่ยก็มาแล้ว ผมใช้แท่น ดัดสีเหลืองนะครับตัวเดียวกันเลยครับ ทั้งดัดฉากของแกนแผงคอทั้งดัดหุบเข้าของโช้คครับ คือดัดฉากของโช้คเองครับ เมื่อเมื่อก่อนผมใช้แท่นสองตัวเนาะ โช้คตัวหนึ่งแผงคอตัวหนึ่งตอนนี้ใช้ตัวเดียวกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวลอง เช็คกันดู ที่ดัดสักครู่นี้เป็นไงบ้าง รีเช็คด้วยเวอร์เนียครับ เพื่อจะให้รู้ว่าเราจะได้ไปทางไหนต่อ ถ้าไม่เช็คนี่ไม่รู้จะไปไหนต่อเลยไม่แน่ใจเช็คอีกรอบครับ ที่วัดฉากแล้วก็วัดด้วยเวอร์เนียแล้วกลับวัดฉากอีกรอบ เช็คแผงคอเลยครับเมื่อกี้นี้เราดัดแผงคอด้วย แต่ฉากก็แผงคอด้วย ฉากของโช้คยังไม่ได้ครับ หกเข้านิดนึง แต่แก้ ก็ค่อยเก็บ รายละเอียดครับ เวอร์เนียเนี่ยตัวสำคัญเลยนะครับ วัดแล้วไม่มั่นใจวัดซ้ำนะครับ ที่ใช้ฉากมันก็ยังความละเอียดยังไม่พอเนาะ อืมระนาบครับนิดนึง แนวการโชกกับแนวการโชกแผงคอกับระนาบนิดนึงครับ เก็บ นิดนึง มัน ทุกอย่างมันใกล้หมดแล้วเหลืออย่างนิดอย่างนี้แนวการโชกแผงคอกันนิดนึง แนวการโชกแผงคอระนาบฉากโชกฉากของแผงคออย่างละนิดเดียวครับ โอเคครับรีเช็คอีกรอบนะครับ ทั้งหมดได้อีกรอบนะครับ ทำได้แล้วยังไงก็ต้องเช็คครับอีกรอบนึง recheck ครั้งสุดท้ายและท้ายสุดครับ โอเคครับผม เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ